สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตาอ๊อด for fun channel นะครับ พบกันวันนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวบ้านและงานปูนกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้พาทุกคนมาดูไอเดียบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นหลังคา2สเต็ปนะครับ พิกัดที่บ้านสร้างคุยอำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ได้พามาดูบ้านขนาดเสา 12 ต้นนะครับ ขนาดหน้าบ้านกว้าง 6 เมตรนะครับ แบ่งออกเป็น 2 ล็อกนะครับ วันนี้ได้พาทุกคนมาดูว่าจะใช้จ่ายกันเท่าไหร่นะครับ ในเนื้องานยกโครงมุงหลังคา งานคานงานพื้นนะครับ แล้วก็สั่งอิฐเข้ามาเตรียมก่อ ก่อแล้วนิดหน่อยนะครับ สั่งอิฐเข้ามา 1,000 ก้อนนะครับ นี่คือในเนื้องานนะครับ ครับเดี๋ยวได้พาทุกคนดูขนาดของตัวบ้านกันก่อนนะครับ หน้าบ้านกว้าง 6 เมตรครับทุกท่านครับ แบ่งออกเป็น 2 ล็อกนะครับ ล็อกละ 3 เมตร ก็เป็น 6 เมตร ด้านลึกของตัวบ้านก็แบ่งเป็น 3 ล็อกเช่นกันนะครับ ระเบียงยื่น 3 เมตร แล้วก็ด้านในอีก 2 ห้อง ห้องละ3เมตร50 รวมแล้วความลึกของตัวบ้านก็อยู่ที่ 10 เมตรนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็ตกไปที่ 60 ตารางเมตรนะครับ ครับนี่ครับ เนื้องานยกโครงมุงหลังคาทำหลังคาเรียบร้อย งานคานงานพื้นเรียบร้อยนะครับ พื้นเพิ่งเทเสร็จกันเมื่อวานนะครับ ครับมาดูในส่วนของค่าใช้จ่ายด้านในกันครับ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูกันครับ พื้นเพิ่งเทเสร็จนะครับ ยังไม่แกะพิมพ์กันเลยนะครับ ปูนเพิ่งเซ็ตตัวนะครับ ขนาดเสาที่ใช้ครับ ใช้เสาหน้า 5 นิ้วครับทุกคนครับ เป็นเสาหน้า 5 นิ้วนะครับ ครับ ตัวบ้านหลักใช้เสาความยาว3เมตร50จำนวน 9 ต้นนะครับ ครับนี่ตัวบ้านหลัก3เมตร50 9 ต้นนะครับ เสาระเบียงยาว 3 เมตรจำนวน 3 ต้นนะครับ เป็นเสาขนาดหน้า 5 นิ้ว เสาอยู่ที่ ตรงนี้เจ้าบ้านซื้อมานะครับเป็นเหล็ก3หุ่นเต็มนะครับเมตรละ250 บาท ใช้เสาไปทั้งหมดก็ อยู่ที่40 เมตรนะครับ 40.50 เมตรนะครับ เมตรละ250ค่าใช้จ่ายในส่วนของเสาก็อยู่ที่ 10,125 บาทนะครับทุกท่านครับ ครับนี่เป็นเสาขนาดหน้า5 นิ้วนะครับ ครับ ในตัวบ้านหลัก สูง3.50 เมตรระเบียง3ต้น3 เมตรนะครับ ครับทีนี้มาดูในส่วนของเหล็กโครงหลังคานะครับ ครับ เหล็กจันทัน เหล็กอเสใช้เหล็กกล่อง3 นิ้ว คูณนิ้วครึ่งนะครับทุกท่านครับ ครับวางจันทันก็1.50 เมตรนะครับ เห็นไหมครับทุกท่านครับห้องกว้าง3วางครึ่งกันเลยนะครับ1.50 เมตร นี่ครับนี่จันทันนะครับเป็นเหล็กกล่อง3 นิ้วคูณนิ้วครึ่ง ใช้เหล็กขนาดความหนา 1.2 มิลนะครับ ตรงนี้เจ้าบ้าน ใช้ไป22 เส้นนะครับซื้อมาในราคาเส้นละ435 บาทครับ ราคาเหล็กกล่อง3 นิ้วคูณนิ้วครึ่งก็ตกไปที่ 9,570 บาทครับทุกท่านครับใช้ทำอเสทำจันทันนะครับ จากนั้นก็เป็นเหล็ก แปนะครับ แปเจ้าบ้านใช้ขนาด2 นิ้ว 2 นิ้วคูณ1 นิ้วนะครับใช้ไป35 เส้นนะครับ นี่ครับ วางแปกัน ประมาณ80 เส้นนะครับที่เห็นข้างบนครับ ครับใช้เหล็กไป35 เส้นในราคาเส้นละ290 บาท เป็นเหล็ก ขนาดหนามิล2นะครับก็ใช้จ่ายในส่วนของเหล็กตรงนี้ไป 10,000 กับ 150 บาทครับทุกท่านครับ ครับนี่ครับในส่วนของโครงเหล็กหลังคานะครับ จากนั้นก็เป็นสีข้างนะครับ เป็นไม้ฝาที่ปิดด้านข้างแล้วก็ ปิดดั้งด้านหน้านะครับ ครับใช้ไม้ฝาไปทั้งหมด 10 มัดนะครับเป็นไม้ฝาหน้า15หรือว่าหน้า6 นิ้วนะครับตรงนี้ราคาตกอยู่ที่ มัดละ400 บาท ครับก็เจ้าบ้านก็จ่ายไป 4,000 บาทนะครับในส่วนของ ไม้ปิดสีข้างนะครับนี่ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังงานตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับสีข้างด้านข้างนะครับ ครับมาดูในส่วนของแผ่นหลังคาครับ แผ่นหลังคาเจ้าบ้านใช้หลังคาสี ปีกแมงทับนะครับ สีเขียวปีกแมงทับ ใช้เบอร์30นะครับซื้อมาในราคาเม็ดละ100 บาทครับ ก็รวมกับครอบข้างแล้วก็จ่ายไป 14,000 บาทนะครับทุกท่านครับ ครับนี่ในส่วนของ โครงหลังคาแผ่นหลังคาไม้สีข้างไม้สีหน้านะครับ ครับ ได้บอกรายละเอียดในค่าใช้จ่ายให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เพื่อที่จะนำไปเป็นไอเดียนะครับในการทำบ้านเป็นบ้านทรงโมเดิร์นหลังคา2สเต็ปขนาดพื้นที่60ตารางเมตรนะครับ ครับมาดูในส่วนของพื้นปูนนะครับ พื้นนะครับพื้นบ้าน ช่างก็ใช้ปูนสำเร็จไป4คิวครับทุกท่านครับ ครับ ใช้ไป4คิวนะครับนี่ด้านหน้าระเบียง3เมตรคูณ6เมตรนะครับด้านหน้าระเบียง ครับก็ยกระดับขึ้นมาประมาณ10เซนจากนั้นก็เป็นตัวบ้านหลักนะครับ ใช้ปูน4คิวในราคาคิวละ 1,800 บาท ใช้จ่ายในส่วนของปูนก็อยู่ที่ 7,200 บาทครับทุกท่านครับ ครับในส่วนของค่าช่างนะครับเดี๋ยว ให้ทุกท่านได้ดูค่าช่าง ค่าช่างช่างคิดตามต้นเสานะครับ เสา12ต้น ช่างคิดค่ายก ต้นละ ค่ายกหมายความว่ายกโครงมุงหลังคาทำหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนเนื้องานตรงนี้อยู่ที่ต้นละ 1,200 บาทครับทุกท่านครับรวมแล้วค่าช่างก็ อยู่ที่ 14,400 บาทนะครับ ครับนี่ครับในส่วนของค่าช่างนะครับ ครับลืมบอกกันไปนะครับในส่วนของงานคานก่อนที่เราจะเทพื้นนะครับ ก็เจ้าบ้านก็ใช้ เหล็ก 3 หุ่นเต็มไป20เส้นนะครับแล้วก็มีปอก มีลวดดำนะครับใช้จ่ายในส่วนนั้นไปอยู่ที่ 7,300 บาทนะครับในส่วนของงานคานนะครับ ครับที่เห็นในพื้นปูนก็จะมีไวเมด ที่ลงในพื้นปูนนะครับปูพื้น เป็นขนาด20คูณ20ตา20คูณ20นะครับอยู่ที่ม้วนละ 2,200 บาทนะครับ ครับนี่คือสิ่งที่เห็นในเนื้องานนี้นะครับ ครับให้ทุกคนได้ดูเป็นไอเดียกันจากนั้นก็มีบล็อกที่เจ้าบ้านสั่งเข้ามา 1,000 แล้วก็มีการก่อแล้วประมาณสัก แผงละ5ก้อนนะครับ ก่อไปแล้ว3แผงนะครับ บล็อก 1,000 ก็อยู่ที่ 6,500 บาทนะครับก็มีท่อส้วมนะครับที่สั่งเข้ามา หินทรายอย่างละคิวนะครับ มาดูสรุปค่าใช้จ่ายกันตรงนี้ครับทุกท่านครับ ที่เจ้าบ้านจ่ายกันไปนะครับค่าใช้จ่าย รวมในวัสดุทุกอย่าง นะครับถึงตอนนี้เจ้าบ้านจ่ายไป 72,800 นะครับ ในส่วน วัสดุ นะครับยังมีเพิ่มเข้ามาอีกนะครับที่ต้องรวมเข้าไปอีกก็คือ ปูนสำเร็จปูน CPAC นะครับ 7,200 นะครับรวมแล้ว ก็ค่าช่างอีก 14,400 นะครับนี่สรุปยอดรวมเลยนะครับทุกท่านครับ สรุปยอดค่าใช้จ่ายรวมเลยนะครับอยู่ที่ 94,000 นะครับ นี่ครับให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับเนื้องานยกโครงมุงหลังคาเทพื้นนะครับ สั่งอิฐเข้ามา 1,000 นะครับรวมค่าช่างในส่วนยกโครงมุงหลังคาเรียบร้อย ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 94,000 ครับทุกท่านครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นหลังคา2สเต็ปนะครับขนาด60ตารางเมตรนะครับหน้ากว้าง6เมตรลึก10เมตร ครับให้ทุกคนได้ดูเป็นไอเดียกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ ฝากกดติดตามช่องตาอ๊อดแล้วก็กดกระดิ่งให้ตาอ๊อดด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ต้องจากลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้พบเจอกันคลิปหน้า ครับขอบคุณและสวัสดีครับ